สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่แถวๆคลองเปรมประชากรบริเวณใกล้แยกหลักสี่นะครับ หลังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ซ้ายมือนะครับ ก็เป็นชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว ด้านขวามือก็เป็นชุมชนตลาดหลักสี่เขาก็แบ่งกันคนละฝั่งเลยนะครับ ฝั่งชุมชนตลาดหลักสี่ด้านขวาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับถนนวิภาวดีรังสิต ในการรื้อบ้านนะครับ เพื่อก่อสร้างบ้านหลังใหม่นะ ตรงชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวนะครับ ด้านหลังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ตรงนี้ก็มีปัญหานะ ผู้รับเหมาก็เข้าพื้นที่ไม่ได้ เพราะว่าชาวบ้านก็ไม่ยอมนะครับ มาคัดค้านกันนะ จนผู้รับเหมาก็ต้องออกจากพื้นที่นะครับ ต้องรอให้ใจเย็นๆกันก่อนนะ ตอนนี้ผู้รับเหมาก็เริ่มลงมือสร้างได้แล้ว หลังจากทิ้งอยู่นานเป็นปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีป้ายบอกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างนะครับ ตรงชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวก็จะมีการสร้างบ้านตรงนี้ ตอนนี้ก็มีการหล่อเสาแล้ว ที่ตรงนี้นะครับ ก็รื้ออยู่นานเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วครับ เริ่มได้ทำแล้ว ตรงนี้ถือว่ารื้อย้ายบ้านลำบากมากๆเลยนะครับ บริเวณศิษย์หลวงปู่ขาวเนี่ย พอไม่ยอมกันนะครับ อีกหลังต่อไปก็ไม่ยอม คราวนี้ก็เลยไม่ยอมกันยาวเลยนะครับรื้อยากตรงนี้ผมจะพามาดูนะครับ ชุมชนตลาดหลักสี่เขาก็มีการรื้อย้ายบ้านออกไป แล้วก็ก่อสร้างบ้าน ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่นะครับอยู่หลังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เลย บ้านสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้ว คลองเปรมประชากรตรงนี้ก็กว้างมากๆเลย เมื่อก่อนนี้เขาก็มีบ้านอยู่ริมคลองนะครับเหมือนทั่วไปที่เห็นแล้วบ้านลุกล้ำนะครับซ้อนกันไปซ้อนกันมาจน บางหลังนะครับมาทีหลังมาอยู่ทีหลังเนี่ยบางทีจะอยู่กลางคลองเอาด้วยซ้ำนะคลองก็จะเหลือประมาณ3 เมตร 5 เมตร ตอนนี้ก็กว้างนะครับบ้านก็จะเสร็จแล้ว แล้วดูนะครับ สวยงามกลมกลืนกับตึกโรงพยาบาลเลยนะครับ บ้านมั่นคงชุมชนตลาดหลักสี่ก็อยู่ในเขตหลักสี่นะครับกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่นะครับบริเวณด้านหลังของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ดำเนินการสร้างบ้านมั่นคงนะครับก็พร้อมส่งมอบให้สมาชิกนะครับเร็วๆนี้นะจำนวน88หลัง โดยในเดือนสิงหาคมนะครับคือเดือนนี้นะบ้านก็จะเสร็จนะครับประมาณ50หลังจะส่งมอบให้สมาชิก และคาดว่านะครับในเดือนกันยายนจะส่งมอบให้สมาชิก38หลังนะครับให้ครบตามแผน ก็จะมีระบบสาธารณูปโภคนะครับ เป็นบางส่วนนะที่จะติดตั้ง แล้วก็จะดำเนินไปพร้อมๆกับการสร้างเขื่อนของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่นะครับ บนสะพาน เฉลิมพระเกียรติ60 พรรษา ก็จะเสร็จอีกหนึ่งชุมชนนะครับการก่อสร้างบ้านริมคลองเปรมประชากรนำมาฝากกัน ชุมชนตลาดหลักสี่ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็กดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ